สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ผู้ที่ติดตาม ช่องไอ้หนุ่มนอนนาคนเฮ็ดดินปลูกนะครับวันนี้ก็มาส่งดินปลูกที่อำเภอชานุมานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะก็เลยพามาเบิ่งนะครับแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นนะครับแก่งคันสูงนะครับ มาดูช่วงนี้นะครับหมองท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยมีผู้คนมาไหนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นฤดูน้ำหลากเนาะพี่น้องนะครับ โอ้ใบก้ามปูใบซ้ำสาหลายครับนะบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มานำนะครับ มาเที่ยวนานะครับนี่บรรยากาศสิบ่ค่อยมีคนนะครับกะสีร้านค้ากะสีว่างเปล่านะครับ แต่เป็นช่วงเทศกาลนะครับหน้าน้ำนะครับกะสีหน้าไอ้ที่ว่าน้ำบ่หลายนะครับกะสีลูกค้ากะสีหลายนะครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องกะสีนี่แน่นะครับ ดูครับเบิ้งครับเบิ้งแม่น้ำโขงนะครับ น้ำไหลครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูน้ำนะครับ น้ำโอ้ไหลแห้งครับเดินมาฟังนี่ครับ
เดี๋ยวเธอนะ
กดได้
เออเดี๋ยวนี่มันแม่จับมา กลัวไหม
นี่นะครับ บรรยากาศที่โมเมนต์ช่วงฤดูท่องเที่ยวนะครับ เป็นช่วงหน้าน้ำหลากกะสีหกแน่นะครับ
ตรงนี้อะไรอ่ะแม่
ช่วงเทศกาลสงกรานต์จังซี่นะครับ โอ้คนสิหลายแห้งนะครับ อันนี้สิเป็นริมโขงครับนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับที่เห็นอยู่นะครับ ก็สิเป็นฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดมีสวนกล้วยนะครับคือกันนะครับ บรรยากาศก็สิคือบ้านเฮา
น้ำไหลเชี่ยว
น้ำไหลแรงมากนะครับ
ดินน้ำนะดินสวย
นะครับเดี๋ยวไปก็สิมีเรือครับพี่น้องพุ่นนะเรือกำลังลอยทวนน้ำมานะครับน่าสิเป็นชาวบ้านนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านโอ้น่ากลัวแห้งครับ ผู้ใดอยู่น้ำแม่น้ำได้นี่ถือว่าโอ้เก่งนะครับ สุดยอด ดูครับน้ำ
ตอนเด็กๆแม่เคยสั่งกินข้าวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ครับ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับสำนักสงฆ์แก่งคันสูงนะครับก็สิมีรูปปั้นพญานาคนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ทำไมที่
มาเที่ยวแล้วนะครับใครอยากมาทำบุญนะครับ มาขอพรนะครับฝั่งด้านนี้ก็มีนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับ
พ่ออยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
โอเค เดี๋ยวพ่อพากลับ
ไม่เป็นไร
นี่นะครับ มีหลวงปู่สวงด้วยนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ นะครับไผที่มาเที่ยวนะครับ อยากมาขอพรนะครับ ก็เดินมาฟังอีกฝั่งนี้นะครับ บอกเลยครับว่าบรรยากาศเนี่ยน่าเที่ยวมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ประชาชนนะครับ พี่น้องเฮาก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตรงแพนะครับ นั่งกินข้าวกินอาหารใจเย็นๆนะพี่น้องเนาะ กับ บรรยากาศที่ผ่อนคลายนะครับ บอกเลยนะครับ ใบก้ามปูเยอะมากนะครับ โอ้ย แต่เสียอย่างเดียวพี่น้องครับ บ่ได้อุปกรณ์มานำครับ ถ้ามาเว็นกว่านี้นะครับ พี่น้อง <laughs> คือสิได้กวาดใบไม้ไปนำนะครับ เป็นรายได้อีกครับ ฝั่ง สปป.ลาวนี่ก็โอ้ย ใบซำสาหลายครับ นะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้คนเฮ็ดคลิปนำแหน่เด้อครับเด้อ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ